ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับการ Unbox ในส่วนการเปิดกล่องรีวิวไพ่กันนะคะ วันนี้ก็มาถึง Goddess กันอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าชุดนี้มีความ Goddess แบบดู <laughs> ดูเรียวๆ ดูแบบว่าเอ่อสีไม่ได้แบบสดใสเหมือนกับ Goddess ชุดอื่นๆนะคะ ชุดนี้จะเป็น The Goddess Temple Oracle Cards นะคะ ชุดนี้ก็จะเป็นของคุณ Sarah Perini แล้วก็ Elena Ala ไม่ใช่ Albanese นะคะ อ่า ค่าย Los Carabeo อีกแล้วนั่นเองนะคะนี่ อ่า ชุดนี้รับมาจากที่คีโนะแล้วก็ <laughs> เสี่ยงภัยมาก คือเสี่ยงภัยหมายถึงว่า คือเราอะรับมาเสร็จใช่ไหมอ่ะราคาอยู่เท่านี้เนาะหกร้อยยี่สิบหกบาท แล้วก็ไปรับเอาตอนที่เขาใกล้จะ น่าจะใกล้ปิดร้านนะ ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็เลยบอกเขาว่าไม่นับแล้วค่ะ ไม่เช็คแล้วค่ะ เออ ลูกค้าเขาเยอะมาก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  ก็เลยขี้เกียจให้คนอื่นรอเนาะ ก็เลยตัดสินใจว่า เอ่อ ไม่ได้นับ ไม่ได้นับตัวไพ่ก่อนที่จะออกจากร้านนะคะ แล้วเขาก็บอก เขาก็ยืนยันประมาณ สามพัน รอบกับเราว่า เอ่อ คืนไม่ได้นะคะ เปลี่ยนไม่ได้นะคะ <laughs> ค่ะ แต่ว่าก็ลูกค้าเยอะมากๆเลยอะค่ะ ก็เลยเกรงใจนะคะ เพราะว่าถ้าเราจะนับเนี่ยคงไม่ใช่หนึ่งชุดหนึ่งสำรับถูกไหม ก็ <laughs> ก็คงรอนานกันอยู่นะคะ อุ๊ย นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดไปพร้อมๆกันเลยนะคะ มาลุ้นไปพร้อมๆกันด้วยว่าจะครบไหมนะคะ ชุดนี้จะมีทั้งหมด สี่สิบห้า ใบนะคะ สำหรับไพ่ Oracle Cards ชุดนี้ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะเมื่อกี้ หกร้อยยี่สิบหก บาทนะคะ จากราคาหน้ากล่อง โอเค อ่าฮะ ก็ชุดนี้นะคะ นี่สวยงาม กล่องมีความสวยงามนะคะ ดูกล่องเขาดูมีราคา สวยงามนะจ๊ะ มา เดี๋ยวเราเปิดกล่องกันเลยค่ะ ฟรึ้ง ข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นสีดำแบบนี้เรียบๆไม่มีอะไรนะคะ ไม่ได้มีลายไม่มีอะไรเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะจะเป็นคู่มือ ก็จะมีริบบิ้นให้สำหรับให้เราดึงตัวไพ่แล้วก็ตัวคู่มือได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็เพื่อนๆก็ยกขึ้นแค่นี้เอง อืม ได้มาแล้ว เป็นพ็อกเก็ตบุ๊กเล่มขนาดกระทัดรัดกระชับมือนะคะ นี่ ข้างหลังก็จะมีโลโก้ของเอ่อสำนักพิมพ์นี้นะคะ แล้วก็ด้านหน้านะ แปลเป็นทั้งหมด โอ้โห เรียกว่าปกติเนี่ยเราจะเห็น Los Carabeo ที่เป็นแบบ เอ่อ booklet เล่มเล็กๆ ใช่ไหม ชุดนี้ก็จะมาใหญ่ขึ้นหน่อยนะคะ ก็จะเป็นขนาด mini pocket นะ แล้วก็แปลเป็นทั้งหมดก็คือ สอง สาม สี่ ห้า แปลเพิ่มไปอีก ห้า ภาษานะคะ อ่า ภาษาอะไรเนี่ย รัสเซียไหม อันนี้เขาเรียกภาษารัสเซียไหม นี่นะคะ ก็อันนี้ก็กล่าวถึง The Goddess Temple ชุดนี้เนี่ยมีเป้าหมายเพื่อให้เราใช้เขาเป็นเครื่องมือในการที่จะได้เรียนรู้ในเรื่องราวของ Goddess ก็คือ เอ่อ เรียกว่าอะไรดีล่ะ เทวีเหรอ เทพี Goddess นางฟ้า เทวี เทวีกับเทพีเหมือนกันใช่ไหม อืม ใช่ค่ะ โอเคนะคะ ก็พลังงาน เอ่อ คือเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ Goddess นะคะ แล้วก็ในเรื่องราวของ เอ่อ พลังงานของเขา เรื่องของ เอ่อ ในส่วนของรูปแบบของ Goddess แต่ละองค์นะคะ เรียนรู้ไปทำไม ไม่ได้กวนนะ <laughs> อันนี้ อันนี้หมายถึงว่ากำลังหาคำตอบว่า เออ เขาให้เราเรียนรู้ไพ่ชุดนี้ไปทำไมนะคะ ให้เป็น ใช้เป็นเครื่องมือใช่ไหม เมื่อกี้ที่เขาบอก อือฮึ Pronto European tradition อ่าฮะ She is the fate itself อ๋อ แล้วเขาก็เล่าเรื่องราวสมัยก่อนนะคะ เป็นแบบให้ฟังก่อนนะคะ ที่มาที่ไปอะไรอย่างนี้นะคะ อืม อันนี้เป็น the wheel of year from the traditional เอ่อ tradition เอ่อ Avalon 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 เขาอ่านว่าอะไร Avalon เหรอ นะคะ ก็เป็นเหมือนกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ปะ อารมณ์นี้ไหม อันนี้ ความเข้าใจกับ the wheel of year the wheel of the year เนี่ย เขาพูดถึงเรื่องราวของ เอ่อ เป็นวัฏจักรของฤดูกาลของฤดูต่างๆ อะไรอย่างงี้ใช่ไหม เนี่ย มี air มี มี north มีทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันออก ทิศตะวันตก อะไรอย่างงี้นะคะ เป็น ไซเคิล ซึ่งมันก็จะซ้ำไปอย่างเงี้ยทุกๆปี เนาะ เขาก็จะเล่าเรื่องราวพวกนี้ ให้เราดูในแต่ละ segment หรือว่าแต่ละช่องตรงนี้ค่ะ เนี่ย segment ของเขาเนาะ ว่าจะเป็น Goddess คนไหนใช่ไหม อาร์ธา ไหนดูซิ เอ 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 อยู่ไหนนะ ออสตารา อู้ อันนี้ เหมือนเป็นชื่อไพ่ Oracle ชุดหนึ่งใช่ไหม Oracle หรือ Tarot Ostara เนี่ยนะคะ อืม Yule Bridget Goddess Imbolc Yule อ๋อ นี่ไง Goddess Imbolc นี่ค่ะ ก็จะมีชื่อของ ชื่อของ Goddess แต่ละแต่ละมุม <laughs> แต่ละมุมเมือง แต่ละมุมทิศเนี่ยค่ะนะคะ ก็จะมีเทพีประจำอยู่ เรียกเทพีดูเชยไปไหมอะ <laughs> นะคะ ก็ก็จะมีแต่ละทิศเนี่ยค่ะ ดูแลรักษาอยู่นะคะ แล้วก็ structure of Oracle หรือว่าตัวรูปแบบของไพ่ชุดนี้นะคะ เขาก็จะอธิบายไว้นะคะว่ามีอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวเราค่อยไปดูตัวไพ่เขากันเนาะแล้วก็ตัวที่เป็น โอ้มี Gush of Cauldron of Transformation นะคะ อืม เพื่อนๆบอกว่าก็แปลสิ เดี๋ยวอ่านไปพร้อมๆกัน <laughs> นะคะ ใจเย็นๆนะคะ ก็จะมีการตั้งคำถามกับไพ่เนาะ วิธีการตั้งคำถาม reading one card for a year and a day นะคะ หรือว่าหมายถึงว่าอ่านใบเดียวเนาะ แล้วก็อ่านแบบสามใบ เอ่อ three cards of the triple goddess นะคะ ก็จะมีแบบสับไพ่แบบสามใบที่เป็นแบบสาม goddess เลยนะคะ triple goddess maiden mother แล้วก็ crone จากนั้นก็ดึงไพ่ออกมาสามใบ แล้วก็วางลงไปนะคะ อืม เหตุการณ์ปัจจุบัน คือเป็นการให้คำแนะนำอะเนาะ ไพ่สามใบ แล้วก็ไพ่แบบเก้าใบในชื่อที่เป็น เอ่อ The Wheel of the Year นั่นเองนะคะ เนี่ยก็คือตามตารางเมื่อกี้เลยนะคะ เขาก็ให้ทำแบบ อันนี้เป็นเก้าใบเนาะ ทิศมีแปดทิศใช่ไหม แล้วก็ตรงกลางอีกหนึ่งใบ เอ่อ Goddess Goddesses of the Wheel อืม แล้วก็เป็นแบบ Card of Archetypes of the Sacred อืม อืม ไพ่เนี่ยจะมีทั้งหมด สี่สิบห้า ใบนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะพูดถึงความหมายของไพ่เขานะคะ นี่ ตัวนี้ อ่านไม่ออกเลย Kurt Kurt Wen เหรอ Kurt Wen นะคะ แล้วก็ Kelish Kelish โอ้โห she brings you wisdom คือแปลไพ่แต่ละใบเนอะ อันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องราวของ wisdom teaching การสอน การแบบ เอ่อ intuition อะไรอย่างเงี้ยเนอะ แล้ว Bridget ก็คือเป็น เอ่อ brings ในเรื่องของการ healing การ awakening อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยก็จะอยู่ในไพ่แต่ละใบเนอะ ทั้งหมดก็ สี่สิบห้า ใบ แต่ว่าใน สี่สิบห้า ใบเนี้ยเขาก็จะแบ่งเป็นหมวด เห็นไหม หมวดแรกก็คือเป็นในเรื่องของ goddesses of the wheel แล้วก็พออันไหนก็จะเป็นแบบ เอ่อ ในส่วนของ sacred feminine นะคะ แล้วก็พอมาถึงอันนี้ก็จะเป็น sacred feminine เอ่อ masculine นะคะ masculine masculine ค่ะ แล้วก็ในส่วนนี้เป็น Four Temple ก็จะมีตั้งแต่หมายเลข สิบแปด ไปจนถึง ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ Cauldron of Transformation เป็นเรื่องราวของการที่แบบเปลี่ยนผ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีพวก Traveler นักเดินทางอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ยี่สิบสอง ไปจนถึงเท่าไหร่เนี่ย สี่สิบห้า เลยไหม ว้าว สี่สิบห้า เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวไพ่เขากันดีกว่าค่ะ ว่าจะมีความสวยงามงดงามขนาดไหนนะคะ ด้านหลังนี้ก็จะเป็นภาคภาษาอื่นแล้วนะคะ ภาคภาษาอังกฤษก็จะมีอยู่ สามสิบหก หน้านั่นเอง โอเค มาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคู่มือกัน เอ้ย ไม่ใช่คู่มือ เราไปดูในส่วนของตัว เอ่อ ตัวไพ่เขากันนะคะ ว้าว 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 น่ากลัวมาก แน่ ยังไม่ได้แกะค่ะ นี่ไง Courage when Kurt when อ่านว่าอะไรอ่ะ Kurt when เนาะ อ่านอย่างนี้ก็ได้ มา เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่า สวยงามขนาดไหนจ๊ะ ชุดนี้ดูจากข้างนอกแล้วสีเขาดูทึมๆไปหน่อยนะคะ สีจะออกเขียวๆหม่นๆหน่อย อาจจะเป็นแบบธรรมชาติอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ก็เลยออกมาเป็นโทนเขียวแบบนี้นะคะ ข้างหลังก็จะเป็นรูปนี้นะคะ นะ แล้วก็ในส่วนของตัวเนื้อกระดาษเนี่ยค่ะ จะมีความเงา มีความมันนะคะ ลื่น แล้วก็ความแข็งแรงนะคะ จะไม่ได้แบบนิ่มหรือว่าบางจนเกินไป โอเค ทีนี้มาดูในส่วนของด้านหน้ากันบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกเห็นไหมก็จะเป็นรูปภาพนะคะ ก็จะมีอะไรเนี่ย จะเรียกว่าเป็น เขาเป็น goddess เนอะ คือชุดเขาคือ goddess เพราะฉะนั้นคนนี้ก็น่าจะเป็น goddess แล้วก็มีหม้อปรุงยาอะไรเงี้ยทำพิธีนะคะ แล้วก็มีอีกาเนอะ อันนี้ก็จะเป็นชื่อ Kurt Wen แล้วก็ โอ้โห อันนี้น่ากลัว <laughs> College <coughs> ไม่ใช่ College เขากำลังทำอะไร เขากำลังเอามือชี้เข้าไปที่ ที่อะไรเนี่ย นกเหรอ นี่เหมือนเป็นนกเนาะตัวนี้ หรือเป็นกิ่งไม้ มองไม่รู้เรื่อง ขอดูนิดนึง เล็กน้อยนะคะ มันเป็นอะไรอ่ะ ไม่แน่ใจเป็นต้นไม้หรือนกเนาะเนี่ยตัวเนี้ย นะคะ ก็อันนี้เป็นเหมือนกับ goddess ในส่วนของตัว เอ่อ มีเขาด้วยนะคะ ที่เมื่อกี้บอกว่าเป็นเรื่องราวของญาณหยั่งรู้อะไรอย่างเงี้ย เป็นเรื่องของความรู้ wisdom ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็น่าจะเป็นคนที่แบบ เอ่อ มอบในเรื่องราวของความรู้ต่างๆ หรือสรรพวิทยาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เนอะ อารมณ์นี้ให้กับทางโลกเนาะ โอเค ถัดมานี่คือใครเนี่ย Bridget โอ้ ว้าว เขาถือเจ้าหมาตัวอ้วนตัวนี้ หมาป่าไหมอะ Rigid นะคะ ต้องอ่านในคู่มือเขาเนาะ เขาน่าจะมีเรื่องราวบอกให้แหละนะ อาตา อาธา อาธา ก็จะอยู่ คือเรียกว่าเป็นสี่มุมเมือง เอ้ย แปดมุมเมืองใช่ไหม เออ นะคะ ก็คือตาม ตามทิศทั้งแปด ที่เมื่อกี้เราดูอะค่ะ นี่ คนนี้สวยไหม ดูภาพแล้วสวยงามไหมเอ่ย โอ้ ว้าว เรียนอน ไรอานอน ไรอานอน ดอมนู อย่าอ่านดีกว่าเนาะ เอาเป็นว่าให้ดูภาพไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ โอ้ย น่ารักจังเลย ดูสิ ดูสิ เอ้ย ดูเขาอ้อนเนาะ ดูเขามีความสุข ดูแบบน่ารักดีนะคะ อ่ะ มา พอชุดหลังนี้ก็จะเป็นอะไรเนี่ย Lady of Avalon Avalon อ่านนี้ไหม Maiden Lover Mother โอ้ เห็นไหมคะ เป็นภาพ เหมือนเป็นภาพภูเขาเนอะ แต่ก็เป็นภาพผู้หญิงนอนอยู่นะคะ ทอดกายลงบนท้องทะเล จะเป็นภูเขาเนอะ แล้วก็โครน นี่เป็นภาพของเด็กกำลังปรุงยาหรืออะไรสักอย่างนะคะ ทำพิธี อะไรบางอย่าง ก็จะเห็นว่ามีกระต่าย มีหมา มีตัวอะไรเนี่ย สัตว์ต่างๆนะคะ โอ้โห เหมือนเป็นวัฏจักรอะไรอย่างนั้นเลยเนาะ <gasps> โอเค อันนี้ The Lover Pillow Pill อืมภาพเขาก็ดูสวยอยู่เหมือนกันนะคะ เนี่ยเนาะ แล้วก็ต้องดูความหมายค่ะ ข้างล่างมันจะมีแค่ตัวชื่อแหละ ถ้าดูอย่างนี้เราก็อาจจะไม่ทราบว่ามันคืออะไรอะไรเงี้ยเนาะ ความหมายใช่ไหม Rebirth อ่า อันนี้ออกมาจาก ออกมาจากรัง รังไหม รังผีเสื้อนะคะ รังดักแด้อะไรเงี้ย Fire Dream Water Gift Blazing Mirror โอ้ ว้าว เห็นไหมสวยงามมากๆเลยนะคะ ตัวไพ่เขานะคะ รูปภาพเขาอะนะคะ อืม สีสันเขาทำได้ดีเลยนะคะ แล้วก็มีคำเป็น keyword มีคำคำศัพท์อยู่ด้านล่างนี้นะคะ เราจะได้เข้าใจว่าภาพของเขาคืออะไรเนาะ ซึ่งเอาจริงๆ ถ้าไม่มีคู่มือก็คงไม่เข้าใจอยู่ดี ตัวนี้เขากำลังขี่อะไร แมวน้ำหรือเปล่า นี่เป็นเพื่อนกันนะคะใบนี้ อืม โอเค ก็จบไปแล้วทั้งหมด สี่สิบห้า ใบนะคะ แน่นอนอ่านแล้วก็คงอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าได้อ่านในคู่มือของเขานะคะ เขาก็จะมีบอกเลยว่าไพ่แต่ละใบเนี่ยค่ะ มันคืออะไรบ้างนะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาลองดูนิดนึง ในส่วนของการสับไพ่นะคะ โอ้ โอเคนะ ก็ไม่ได้ติดปัญหาอะไรในเรื่องของการสับไพ่ ไพ่มีประมาณ สี่สิบห้า ใบ แล้วก็มีความบางอยู่นะคะ หมายถึงว่า คือมันไม่ได้หนามาก ก็เลยทำให้ในเรื่องของการสับไพ่สามารถทำได้ดีนะคะ เดี๋ยวมาดูการกรีดกัน คิดว่าไม่มีปัญหาค่ะ ค่ายนี้เป็นชื่อเป็นประกันอยู่แล้วใช่ไหมนะคะ ก็สามารถที่จะกรีดไพ่ได้อย่างง่ายดายและสะดวกสบายนะคะ โอเค ได้ไพ่สองใบนี้ เดี๋ยวเราดูนิดนึงนะคะสำหรับคู่มือของเขา เอ่อ ในส่วนของใบแรกใช่ไหม ความหมายของไพ่ใบแรกคืออะไร เขาบอกว่าอะไร <laughs> She brings you the vision of the of your light เขาจะนำในเรื่องของแบบมุมมองในเรื่องแบบแสงและเงา โว้ คืออะไรเนี่ย challenge ให้คุณเนี่ยมองข้ามความกลัวอะไรต่างๆพวกนี้เนาะ แล้วก็ healing ในเรื่องของ เอ่อ มันเหมือนกับเป็นความเจ็บปวดในภายในเบื้อง เบื้องลึกหรือว่าภายในที่แบบเก็บไว้อะค่ะ เออ มันอาจจะมีอะไรตรงนี้ แต่ว่าคือ เอ่อ ถ้าเราปล่อยตรงนั้นไปได้ มันจะทำให้ชีวิตเรามันดีขึ้น มันเดินก้าวหน้าได้มากขึ้นนะคะ สิ่งที่เก็บอยู่ภายในใจ มันจะ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ปล่อยวาง ไม่ปล่อยมันออกไป มันจะกลายมาเป็นความกลัวที่โชว์ออกมาให้คนอื่นเขาเห็นนะคะ เพราะฉะนั้นต้องรีบล้างไอ้จุดบอดหรือจุดที่มันบาดเจ็บอยู่ภายในนะคะ ให้ทำให้ชีวิตเราเนี่ยมันมีความเข้มแข็งมากขึ้น เพื่อที่จะ เพื่อที่จะสื่อออกมาให้เห็นในมุมของความมั่นใจในตัวเองให้มากขึ้นนะคะ โอเค แล้วก็ส่วนอีกอันนึงเนี่ย centering นะ ยี่สิบสาม ใช่ไหม ในมุมของอันนี้ centering recall เอ่อ Remain grounded within the expansion of consciousness เขาบอกว่าให้เราอะเรียก เอ่อ เหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้กลับมาอยู่ ให้มากลับมาแบบ คือเหมือนกับ ฟื้นคืนความ ความแบบ ให้ความสำคัญกับตัว ตัวของเราเองมาก มากที่สุดอะ เออ ใจกลางตัวเรามากที่สุด คืออย่าไปให้ความใส่ใจกับสิ่งรอบๆข้างมากนักนะคะ เราอาจจะฝึกโดยการที่แบบ เฮ้ย ใช้ในเรื่องของ meditation หรือสมาธิก็ได้อย่างนี้นะ เอ่อ คือเหมือนกับจะทำให้เราเนี่ยมีความที่ เพิ่มพลังของสมาธิได้มากขึ้น กลับมาอยู่ที่ center กลับมาอยู่ที่ตัวตัวเราให้มากขึ้นนะคะ แล้วมันจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ เนี่ย centering กลับมาอยู่กับจุดศูนย์กลาง มาอยู่ที่เหมือนกับรวมศูนย์นะ อารมณ์คล้ายๆแบบ <laughs> กลับมารวมจุดเดิมจุด จุดเดียวอะ อย่างนั้นอย่าไปแบบกระจัดกระจายทางความคิดอะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็เลยเทียบได้กับแบบ อ่ะ โอเค อาจจะเป็นเรื่องของการนั่งสมาธิหรือนั่งโฟกัสอะไรกับบางอย่างนะคะ มันก็จะทำให้เพิ่มประสิทธิภาพประสิทธิผลในการทำงานมากขึ้นนะคะ โอเค ก็สำหรับชุดนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ ชอบไหมเอ่ยสำหรับหน้าไพ่แบบนี้นะคะ ก็มีความสวยงามอยู่นะ คือไม่ได้สวยแบบโอ้โหเวอร์วังอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเป็นภาพที่ดูได้ง่ายๆสบายๆ แล้วก็มีความแบบรู้สึกว่าเออดูแล้วไม่รู้สึกว่าเอออึดอัด หรือไม่รู้สึกว่าไม่สม ไม่สม ไม่สบายใจ ไม่ smooth ในการที่จะดูไพ่เนาะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชุดที่รู้สึกว่าก็ ก็ ก็ชอบนะ ต้องบอกว่าอย่างไรก็ชอบนะคะ แต่ก็ไม่ได้แบบโอ้โหว้าวอะไรขนาดนี้ แต่ว่าสวยดีค่ะ สวยดี แล้วก็เอ่อให้ความหมายในเชิง ต้องบอกว่าเป็นมุมมองใหม่ๆ ที่เราไม่เคยได้อ่านได้เห็นเนาะ ก็ยังไงชุดนี้นะคะ Goddesses เอ่อ ไม่ใช่ Goddesses Goddess Temple นะคะ ก็ยังไงเนี่ย ถ้าเพื่อนๆสนใจลองดูนะคะที่ Kino แต่ว่าอันนี้เรารับมาจาก Kino ที่เป็น เอิ่ม ที่ Central World นะคะ ก็คิดว่า น่าจะยังมีอยู่นะคะ ยังไงลองตามหาดู เราคิดว่าชุดเนี้ยเพิ่งนำเข้ามาแล้วก็นำเข้ามาเพื่อที่จะทดลองแหละนะคะ ว่ามีคนสนใจหรือเปล่า ถ้าเกิดว่ายังไงเพื่อนๆสนใจก็ลองไปตามดูได้นะคะ หรือว่าจะสั่งทางเว็บไซต์ เออ เว็บไซต์ ใช่ เว็บไซต์ของเขาก็ได้นะคะ แล้วก็เพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้กับเพื่อนๆ คนอื่นๆ ได้ชมกันด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ฝากกดติดตามไว้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ